แกคิดว่า แกเป็นใคร แกไม่มีสิทธิ์มันเรียก ฉันว่าแม่ บัง บังเจ้าเฮ้ย เอาเลยฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากันใน part ที่2กันแล้วนะครับผมสำหรับเกม 7 Day to Die นะครับ เมื่<laughs> อกี้อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไปตายง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเลือดผมแม่งเหลือน้อยนิดเดียวนะครับผมเอาแล้วเมื่อกี้นี่มันไม่ใช่ตัวนี้เนี่ย <laughs> แกไม่มีสิทธิ์มันเรียก ฉันว่าพ่ออย่าเฮ้ยอย่าบังบังเอาเลยครับสำหรับ part นี้นะครับผมจะ renovate นะครับผมบ้านตรงนู้น ซึ่งผมตัดสินใจแล้วทุกคนผมจะอยู่บ้านตรงนู้นแหละ ผมอยู่ใกล้ๆ trader ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าที่ trader เราก็ในบ้านของเรามันมีแบบว่าที่ขายอาหารน่ะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปแบบว่าหาอาหารเยอะแยะแล้วฝนมันจะตกอีกแล้วซึ่งวันนี้นะผมจะกลับไป renovate นะครับบ้านหลังนั้นของเราเนี่ย <laughs> มันมีแบบว่า แบบว่าร้านขายอาหารอะเพราะนั้นเราจะไม่อดตายครับอุ้ยตกใจหมดจริงๆผมเล็งไว้อีกที่หนึ่งแล้วทุกคนครับคือในเมืองครับแต่ว่าในเมืองนี่คือแบบ โคตรไกลไกลแบบโคตรไกลครับ แม่ง1 กิโลครับเรา <laughs> วิ่งไปกลับไม่ไหวเด้อ เนี่ยครับโอเคบ้านของเราเนี่ยครับตรงนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับผมถ้าเรา renovate แล้วนี่คือแบบโคตรปลอดภัยครับทุกคนเดี๋ยว <laughs> ปลอดภัยอะไรครับแล้วแม่งเกิดกันอีกแล้ว เว้ย โอ้แล้วมองอะไรไม่เห็นเลยครับมองอะไรไม่เห็นเลยเด้ออุ้ยกี่ตัวครับตัวเดียวกระโดดตีบัง <laughs> เยอะ อือ อืออ้าว อุ้ยเรายังไม่ตายมันแกล้งตายนี่หว่าพวกนี้มันไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา <laughs> จ้ะ ตายไปหนึ่งคุณหมอ คุณหมอเรียบร้อยขอบคุณครับสำหรับอุ๊ยของเต็มเลยแล้วได้ไอ้นี่มาด้วยครับเอาน้ำไปเก็บก่อนรู้สึกว่าน้ำจะหายากยาก ยากแบบโคตรยากนี่เสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยครับเราจะย้ายมาอยู่ย้ายไหมย้ายมาอยู่กันในนี้เลยนี่ครับ อุ๊ยโยนทิ้งทำไมแล้วเหมือนจะ1 ทุ่มเลยนะ1 ทุ่มไม่ฟ้า <laughs> ไม่ฟ้ามันสว่างสว่างนะครับ1 ทุ่มมีอีกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทุกคนตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องเก็บของแล้วตรงนี้มีน้ำอยู่ด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคนครับผมรู้แล้ว <laughs> ผมจะเอาแถวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่านี่ไงเป็นตู้เก็บของซะเลย มีใครอยู่หรือเปล่าครับอุ๊ยอันนี้ไม่ได้ล็อกด้วยหรอ อุ้ยผมเพิ่งเดินมาสังเกตครับตรงนี้ ผ่านที่แล้วนี่คือไม่ได้เดินขึ้นมานะครับอุ้ยหรือว่าผมจะย้ายไปอยู่เดียว <laughs> อุ้ยเว้ยเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวลูกพี่มากันเต็มเลยครับมีจีนเตี้ยอยู่ด้วยเอาจีนเตี้ยก่อนนี้แหละนี่ย จ้าเฮ้ยอย่าบังอย่าบังคุณหมอ คุณหมอคุณหมอวิ่งขึ้นไป <laughs> จับผมไม่ทันหรอกครับโอ้โหแล้วด้วย แล้วแม่งกระโดดอ้าวติดหน้าต่างก็มา เอาคุณหมอนี่ก่อนนี่แหละโอ้โห ของ drop ให้ด้วยขอบคุณครับ อุ้ยแล้วได้กระสุนมาครับผมแล้วก็โอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเหลือมึงแล้ว <laughs> เหลือมึงแล้วอุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ อุ้ยโหดจัดขึ้นภาพให้ดูเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยว YouTube เขาคิดว่าเป็นรุนแรงอีก <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม นี่คือการแสดงจากผู้พัฒนาเท่านั้นนะครับผมอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ เฮ้ยใครจะไปลอกเลียนแบบอุ้ยยังไม่หมดอีกเหรออุ้ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มเป็นเจ้าของรถไฟนี้หรือเปล่าแต่ว่า หรือตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน <laughs> เอา ยังไม่เยอะชิบหายแล้ว โอ้ยมึน2 ชั่วโมงเลยล่ะใจเย็นๆนะจะโดนตีเยอะเดี๋ยวติดเชื้ออีกยาเยอะยิ่งไม่มีอยู่ อุ้ยขอบคุณครับสำหรับของ drop โอ้ my god อันนี้มันกระสุน9 มมกระสุนปืนสั้นแต่ปืนไม่มีครับแต่ว่าปืนนี้เรามีกระสุนอยู่ครับผมกระสุนมันเท่าไหร่ไม่มองไม่เห็นวะ <laughs> มันเลขอะไรบ้างวะเนี่ยเกมมันบั๊กทุกคนอุ้ยมียาด้วยนี่มียาแก้ปวดหัวหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไงลด stun ครับผมแล้วใช้เลยละกัน กินยาเข้าไปนะครับนี่ไงเราหายจริงด้วยว่าแล้วตอนนี้มันก็เริ่มใกล้มืดแล้วครับ <laughs> เวลาในเกมนี่คือ 2 ทุ่มเลยครับแต่ฟ้ามันยังสว่างอยู่เลยเว้ยอุ้ย โอ้สวัสดีครับผม อุ้ยเรามันใกล้จะมืดแล้วนี่ว่าอุ้ยผมว่าเอาที่นี่เป็นเดี๋ยว <laughs> ใครเขาไปนอนอยู่แล้วนะเอาไปหานี่ก่อนนี่แหละเราไม่ตายด้วย จ้ะเฮ้ยขอนะครับที่นี่ ยึด ยึด <laughs> ยึดตายครับ ยังไม่ตายอีกเหรออุ้ยกดคลิกขวาเพื่อแทงเร็วไม่ใช่แทงเร็วแทงแรง วะขอบคุณครับผมมีใครเหลือรอดอีกหรือเปล่าอุ้ยผมว่าตรงนี้โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใครมันจะมีคนเดินมาข้างหลัง จะมีคนดันไงกูว่าแล้วพี่อ้วนใจเย็นพี่อ้วน พี่อ้วนยายพี่อ้วนวิ่งวิ่งอุ้ย เดี๋ยว <laughs> พี่อ้วนแม่งเลยพี่อ้วนเขาขึ้นได้หรือเปล่าครับ อ้วนขึ้นไม่ไหวหรอกขึ้นไหวนี่หว่า ติดคือ <laughs> เหรอครับอุ้ยเรียบร้อยเลย ตายหรือยังยังไม่ตายหรอที่เกิน อุ้ยเดี๋ยว spear พังชิบหายแล้วครับ spear พังครับผม ขออนุญาตสร้างใหม่ก่อนแกไม่มีสิทธิ์มาพังบ้านกูเอ้า ยังไม่ตายเรียบร้อย กูจะตาย แต่ยากแต่เย็นนะครับผมอุ้ยแล้วตรงนี้นี่คือแบบโคตรสวยครับทุกคนครับ ดูดิมีตู้เก็บของให้เราหมดเลยแถมใกล้ trader อีกต่างหากน้ำไม่มีเลยครับแดกน้ำสกปรกไปก่อนสวัสดีครับอุ้ยห้องน้ำมีใครอยู่หรือเปล่านึกว่าจะมีคนนั่งขี้อยู่อุ้ยได้น้ำมันนี่มาอีกแล้วว่าหรือว่าเราจะต้องไอ้นี่อุ้ยแล้วเสียงเพลงมาครับ เสียงเพลงมาครับทุกคนครับอุ้ยผมว่าเอาที่นี่เป็นเรียกว่าสถานที่ตั้งได้เลยเหรอเนี่ย ดูดิโคตรสวย อุ้ยห้องนี้ อุ้ยอย่า เดี๋ยวก่อนแม่งเอ้ยวิ่งด้วยชิบหายแล้วปิดประตูปิดไปได้ด้วย ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วยายมันวิ่งมาด้วยเหรอ ต่อตัวคุณนึกว่าเกมไมค์ครับ <laughs> จับกูไม่ทันหรอกครับ ผมน่ะเร็วยิ่งกว่าฟาส8เกี่ยวอะไรกันอุ้ยแล้วเมื่อกี้แม่งวิ่งโคตรน่ากลัว เดี๋ยว <laughs> โอ้ยเราเดี๋ยวดิโอ้โหมันกำลังตีบ้านเราครับทุกคนชิบหายแล้วครับ ผมว่าผมจะใช้ปืนว่ะ อุ้ยเดี๋ยวอีเจ อีเจอย่าทำลายประตูผมไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับอย่ามาตีบ้านผมเด้อ <laughs> มันจะเหลือตัวหนึ่งครับตีป้อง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 อยู่นั่นนะ ขอวิ่งหาก่อนไม่ได้นะครับแล้วกระสุนกูเหลือกี่เน็ตกี่เน็ตก็มากี่นัดครับอุ้ยแต่กระสุนเรามีเยอะอยู่นะเนี่ยเหมือนเสียงจะอยู่ด้านในนี้เหมือนจะอยู่ในนี้ครับทุกคนครับในนี้ ในนี้ อุ้ยนั่นไงมันอยู่ตรงประตูทุกคนเห็นไหมครับมืดเกินไปเลยเนี่ยมันอยู่ตรงประตู ประตูล็อกด้วยประเด็นอยู่ตรงนี้ชัวร์ เอาแล้วทุกคนครับสถานการณ์ตึงเครียดครับ มึงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ชาร์จเลย Help Help มึงอย่า เข้ามากูมีปืนอ๋อมันอยู่ตรงนู้นอ้าวมาไม่ได้หรอครับ มาไม่ได้หรอครับ เข้าหัวเรียบร้อยครับผม อุ๊ยแล้วเสียงเพลงมาจะจัดโอ้โหแล้วคือตอนกลางคืนนี้โคตรอย่างน่ากลัวเลยครับโอเคน่าจะเคลียร์แล้วนะอุ๊ยตรงนี้มีโต๊ะคราฟด้วยเหรอมันไม่ใช่โต๊ะคราฟมันเป็นโต๊ะอะไรก็ไม่รู้ครับใช้ไม่ได้ด้วย ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับ โอ้ยสบายใจเลยอุ๊ยแล้วทำไมมันมึนหัวอย่างนี้ล่ะครับ นี่กูกินอะไรเข้าไปเนี่ยเอานี่กูแดกเหล้าเหรอเนี่ยไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นน้ำส้ม <laughs> ผมนึกว่ามันเป็นน้ำส้มทุกคนอุ๊ยเหมือนในนี้จะกลายเป็นของเราครับทุกคนครับเหมือนจะกลายเป็นของเราแล้ว อุ๊ยในกล่องนี้มีอะไรบ้างอุ๊ยธนูกระสุนลูกซองเลยโอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลยอันนี้อะไรบ้างวะเนี่ยการโจมตีแต่ละครั้งนะครับผมการสังหารแต่ละครั้งนะครับจะการทำการเพิ่มเขาเรียกว่า damage นะครับ 5% นะครับสูงสุดนี่ 15% เลยนะแล้วหลังจากนั้นที่เราไม่ได้ฆ่าใคร10วินะครับผมมันก็จะลดตามระดับไปนะครับเรียนเลยละกันโอ้กระสุนก็มีตรงนี้โอ้โหกระสุนลูกซองครับผม loot ไปให้หมดนี่แหละอุ๊ย ว้าวศัตรูครับผม เราเจอศัตรูอุ้ยแล้วกระสุนกองพื้นตรงนี้เลยโอ้โห โอ้โหขอบคุณครับตู้เย็นก็เปิดได้มีเบอร์รี่ให้อีก2อันอุ้ยทุกคนเนี่ยผมเอาตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าห้องเก็บของได้เลยนะเนี่ย มีทั้งกล่องอะไรให้เราเก็บได้หมดเลยครับข้างบนนี้รื้อได้หรือเปล่า <laughs> นี่ โว้ยยาครับผมอันนี้อะไรวะเนี่ยไม้เท้าเหรอ ไว้สำหรับแขนหรือว่าขาหักเอาว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเลยครับทุกคนครับเพราะว่าเราแค่ไปทำภารกิจเราก็ได้ตังค์มาซื้ออาหารที่อยู่ในบ้านเราแล้ว อุ้ย เฮ้ย เห็นกูได้ยังไงอุ้ยแล้วแม่งวิ่งด้วย ว่าธนูยิงได้หรือเปล่า มึงอย่า แกไม่มีสิทธิ์ มาทำลายประตูรั้วบ้านกรู ผมว่ามันอยู่ในบ้านก่อนนี่แหละผมว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่การออกไปรอไปครับทุกคนเนี่ย อีก3 ชั่วโมง รอไป
A few moments later.
วิ ตี 3แล้วครับ ใกล้จะเช้าแล้วรออีกนิดนึง รอจนขึ้นอืดแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนแล้วกระเป๋านี้คือแบบ เก็บได้โคตรเยอะ โอ้ my god ถือว่าดีครับตรงนี้เป็นห้องเก็บของได้เลยนะเนี่ยอุ้ย เฮ้ยผีหลอกเลยเสียงสวรรค์มาแล้วครับทุกคนครับตี 4เช้าที่แสนสดใส นะครับในที่สุดก็รอดพ้นมาได้ยังไง <laughs> เรารอดพ้นมาได้ยังไงครับโว้ในที่สุดผมก็รอดมาได้นี่สถานที่พักของเราเนี่ยครับผมในที่สุดเราก็ยึดที่นี่ได้สักทีนะครับ ซึ่งในเขาเรียกว่า ในรถไฟนั้นถือว่าโคตรดีประตูก็ล็อกอีกต่างหากเป็นประตูเหล็กซอมบี้น่าจะเข้ายากโอเคครับทุกคนครับวันนี้ผมจะไป เช้าเลยครับผมจะไปที่ภารกิจของเราเนี่ยครับ <laughs> เราภารกิจทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห 1.2 กิโลเลยครับโอ้โห วิ่งกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วผมก็ต้องไปรื้อเขาเรียกว่ารื้อของย้ายไปบ้านนู้นอีกโอ้โหทำไมงานมันหนักขนาดนี้นะครับสวัสดีครับคุณพี่ครึ่งตัวอย่าซ่านะครับอย่าซ่าครับไม่มีขาอย่าซ่านะครับ <laughs> จ้าเฮ้ยจ้าบังบัง
A few moments later.
อุ้ยทุกคนครับผมเจอหอคอยครับอุ้ยแล้วประตูเปิดไว้ด้วย สวัสดีครับผมว้ายย้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอีแหลง อีแหลงโอ้ยตกใจหมดย้ายมันอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย โอ้โหแล้วเมื่อกี้นี้มีนกด้วย จ้าเฮ้ยบังโดนหอก โดนหอก 30% โอ้ตายไปเลยข้างบนนี้ ขออนุญาตขึ้น อุ้ยเสียงอะไรมากันเต็ม What What Oh my gosh man ใครเขามา jump scare วะเนี่ยมึงมาเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่าตี อย่าตีอย่าติดเดี๋ยวติดเชื้อโอ้โห แหก แหก ขึ้นรถครับแล้วจุกขึ้นรถจ้าเฮ้ยบังโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีได้ไงเนี่ยไอ้ขี้โกง โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอุ้ยยังไม่ตายด้วยเจ้า เอ้าไม่โดนแทงไม่โดน เรียบร้อยครับ เหลือข้างบนตัวหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้ บนนี้อุ้ยยังตีไม่เสร็จอีก ตีไม่เสร็จ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงตีกูโดนได้ไงเนี่ยยังไม่ตายอุ้ยแทงหน้าต่างเต็มๆโอ้ยแทงเหล็กอีก แทงให้มันโดนๆหน่อยครับมันมีทางเข้าหรือเปล่าอุ้ยประตู unlock บรัก เรียบร้อย กล่องนี้พี่ขอละกันนะครับ ดูซิข้างในมีอะไรบ้าง แบตเตอรี่กับ engine รถยนต์ครับ แล้วเจอหนังสือสมุดอีกแล้ว ขาไปให้หมดนั่นแหละ เนี่ยครับน่าจะเป็นจำพวกของดีนะครับผม เหลือข้างบนนี้ ข้างบนนี้ มีใครหรือเปล่าครับ อุ๊ย กระสุน โอ้ my god ได้กระสุนลูกซองมาอีกนะครับผม เฮ้ย ทุกคน ผมลืมไปแล้วว่าผมเอากระสุนลูกไอ้ปืนลูกซองไว้ไหนวะเนี่ย ผมว่าผมต้องทิ้งไว้ที่เมืองใหญ่แน่เลย โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปดูนะครับที่เมืองใหญ่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ดูซิว่าภารกิจเขาให้ทำอะไรนะเหมือนจะให้มาหาของอะไรสักอย่าง เหมือนจะให้เราเข้าไปหาเขาเรียกว่าสมบัติเนี่ยครับเอาละครับทุกคนครับผมว่าไม่ต้องมีอีกแน่เลยอะในห้องนี้ ห้องนี้เปิดได้ด้วย อู้มีใครนั่งขี้หรือเปล่าครับ ดูซิในห้องนอนนี้มีใครหรือเปล่าผมว่าไม่มีชัวร์เลยอะเจ้าของบ้านนอนอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> ขอถือวิสาสะนะครับ แล้วถือวิสาสะเดินเข้ามา นี่ไงผมว่าในห้องนี้มีแน่นอน เราสามารถยิงประตูได้ป่าวะ อุ้ย ยิงได้จริง What อุ้ยแม่งอยู่ตรงนี้ โบ๊ะเข้าไปเรียบร้อยครับ อีกทีหนึ่งเรียบร้อย ไปนอนกองกระผืนอุ้ยนี่ไงเราเจอแล้วทุกคนครับ นี่ไง ไม่เห็นจะยาก ภารกิจนี้ซัมนี้เราก็กับ trader ได้แหละครับ แต่ไม่เอา เรา <laughs> ต้อง loot ให้หมดครับ เราต้อง loot ให้หมดครับผมวิเราจะเหมือนจะมีใต้หลังคาอีกเหรอเนี่ย ข้างบนหลังคานี้ผมว่าไม่มีหลายตัวแน่นอนจะเอ๋ไม่มีจริงด้วยเฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอ แต่มัน easy ขนาดนี้ครับ ไม่มีก็บ้าเลยครับ มากันเรียงตัวนั่นแหละ กระสุนกูมีเยอะ ธนูกูมีเยอะ โคตรแรงสองทีนี้หัวระเบิดครับ บักตายครับ มีกล่องให้อีกแล้วนะครับทุบเลยครับผม ดูซิอะไรมั้งวันเนี้ยอุ้ยเราเป็น skill ที่เราสามารถ craft รถได้เอาว่ะนี่แหละที่ผมต้องการนี่เป็นเครื่องมือในการแบบ ซ่อมของเนี่ยครับอุ้ยถือว่าดีจะจัดในกล่องนี้กระสุนและลูกซอง นะครับอาหารหมา <laughs> Can of dog food นะครับผมหมาสามารถกินได้ และคนละกินได้ไหมโอ้ หมดแล้วครับทุกคนครับ หมดบ้านเลยครับ <laughs> หมดบ้านเลยครับเรียกว่า loot หมดสบายใจวิ่งกลับบ้านก่อนดีกว่าทุกคนเมื่อกี้ผมไปเจอไอ้นี่มาด้วยสมุด craft รถนะครับผมซึ่งน่าจะจำเป็น น่า<laughs> จะจำเป็นกับเรามากเลยตอนนี้น่าจะไม่เห็นมั้ง น่าจะไม่เห็นนะเห็นหรือเปล่าวะ ไม่เห็นจริงด้วย โอเคไม่เห็น เอ๊ะเห็นตรงนี้แล้วมันก็อยากเข้าเหมือนกัน <laughs> เห็นตรงนี้แล้วมันก็อยากเข้าขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันถึงแม้ว่าตัวเราจะหนักถึง7บรัก ยิงไม่โดนหัวไม่เป็นไรต่อยแม่งเลยบักเย้ยอย่า เอาธนูกูคืนมาด้วยไอ้อ้วน ไอ้อ้วน แหก แหก บัง อุ๊ยตายเลยขออนุญาต loot นะครับผมไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของบ้านแห่งนี้ ขออนุญาต loot นะครับเศษลงเศษเหล็กนะครับเอามาให้หมดครับกองขยะ เศษหงเศษหินนะครับ แม่นงแม่น้ำนะครับมงไม้อะไรพืชคำเปลืองทำไมวะเนี่ยมันจะมีคนเดินมาครับผม อุ้ย เสียอะไรเดี๋ยว what หลังคาผุพังค่ะอุ้ยแล้วเสียงใครมันอยู่ตรงเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย แล้วนกตัวโคตรใหญ่ ทุกวันเนี่ย มันทำให้ผมได้รู้ว่า ชีวิตของเราไม่มีความแน่นอนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ อธิบาย ค่อนข้างยากนะครับ ผมว่าชีวิตทุกชีวิต นะครับผมก็ต้องมีสิ่งที่ ทุกคนอยากจะทำทั้งนั้นแหละครับ ดูเหมือนนกตัวนี้นะครับผมที่ อยากจะ ออกนะครับแต่ว่าไม่สามารถ ออกมาได้นะครับ ได้ผมได้รู้นะครับว่าเกมนี้นะครับผู้พัฒนาเนี่ยต้องการจะสื่อให้เรารู้ว่า เกมนี้ต้องแก้บั๊กด่วนเลยไหมหวังว่าน้องจะออกมาไม่ได้นะครับขออนุญาตเข้าตรงนี้หน่อยตรงนี้ล็อกด้วยเหรอ ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจหมดเลยตั้งนานก็ไม่ออกมาพี่มาขี้เสร็จอะไรตอนนี้ ย้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอีนกแรงมาได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะกูมีปืนนะครับกูมีปืนนะครับเฮ้ยพอเราถือปืนแล้วมันหนีไปเลยว่า เริ่มเป็นอาณาเขตของมันวะเนี่ย เฮ้ยมาจริงละมาจริง มาจริง เรียบร้อย <laughs> เอาพวกนี้ก่อน จ้ะเฮ้ย บักบักวิ2 รุม 1เรียงตัวครับเอาเรียบร้อยในที่สุดบ้านหลังนี้ก็เป็นของเราเนี่ยสบายใจทำไมหมอกมันลงวะ <laughs> เว้ย อีเจ๊โอ้โหแล้วแม่งยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย มึงยังไม่หมดกันอีกเหรอยิงแม่งเลยจบไป <laughs> กระสุนเหลือเท่าไหร่ต้อง30 นัดเนี่ยสบายใจไปกันดีกว่าทุกคนครับเหมือนหมอกจะเริ่มลง <laughs> เหมือนหมอกจะเริ่มลงครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับซอมบี้หรือเปล่าแต่ว่าไปก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับที่ฟาร์มเนี่ยครับ3 โมงแล้วทุกคนครับต้องรีบกลับบ้านครับ
A few moments later.
แบกของก็หนัก กลับบ้านก็เดินไกลไกล น้ำก็หิว ขี้ก็ปวดโอ้ยข้างหน้านะก็มีตัวหนึ่งเฮ้ยผมว่าทุกคนครับผมจะปล่อยชีวิตเข้าไปนะครับผมเพราะว่าผม ที่ผมเล่นมาสักพักเนี่ยครับผมได้รู้ว่า ชีวิตทุกชีวิตเนี่ยครับล้วนมีแต่ ความสัมพันธ์ทั้งสิ้นนะครับผมเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่ที่บ้านก็เป็นได้ครับ บังตายไปเลยครับอย่ามาเดินตาม ในที่สุดโอ้โห เดินมาโคตรไกล ในที่สุดเราก็ถึงครับสวัสดีครับพี่โล้นนี่คือรางวัลที่เราจะได้นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยแบบ random crafting skill นะครับผมกล่องสุ่มกล่องสุ่มอย่างนั้นเหรอ อุ้ยผมว่าเอาอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยผมอยากไปสุ่มอย่างไรผมจะเอากล่องสุ่มแล้วกันทุกคนครับโอเคทุกคนนะผมจะ กลับมาดูที่นี่ก่อนว่าผมลืมปืนอะไรไว้ที่นี่หรือเปล่านะครับ แล้วปืนกูหายไปไหนวะเนี่ยลูกซองหายครับทุกคนครับ <laughs> ลูกซองหายไม่รู้ว่าหายไปไหนเนี่ยครับผมต้องกลับไปดู EP แรกแล้วว่าผมเอาไปลืมไว้ที่ไหนเก็บของเข้าไปนะครับโอเคทุกคนเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันดีกว่านะครับกล่องสุ่มนะครับผมว่าจะได้อะไรนะครับ ปรึ๊ดอุ้ย ไม่ให้ลุ้นอะไรหรออันนี้อะไรวะเนี่ยอุ้ยเกี่ยวกับการ craft ไอ้นี่ครับทุกคนครับครับกับดักครับผมแล้วก็อันนี้ในการ craft ไรเฟิลสามารถ craft ปืนได้ว่ะทุกคนนี่ไงโอ้โหแล้วคือชิ้นส่วนนี้คือใช้แบบไม่ยากเลยครับ เอาว่าแต่ว่าลูกซอง <laughs> ผมจะ craft ปืนลูกซองก่อนนี่แหละขี้เกียจหาอะไรครับ ไปลืมไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ดูดิใช้แค่ท่อแป๊บครับกาวโอเคทุกคนนะผมจะกลับมาสร้างเขาเรียกว่าไอ้นี่ก่อนเนี่ย แป๊บนึงนะนี่เรามีกาวอะไรครับแล้วก็มันจะเป็นท่อแป๊บนะครับท่อแป๊บเรามีหรือเปล่า ท่อแป๊บ ไม่มีชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยเอาจบกันไอเราก็นึกว่าจะมีท่อแป๊บไม่เป็นไรครับทุกคนครับ <laughs> เอาไว้ครับต่อกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับผมว่าผมขี้เกียจหาไอ้นี่แล้วอะ หาปืนลูกซองเนี่ยในเมื่อเรา craft ได้เราก็ craft ซะเลยนะครับโอเคครับทุกคนครับ EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมมาต่อกันใน EP หน้านะครับว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับจะไปเจออะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเขาเรียกว่าเรายึดผมจะเอาที่ตั้งตรงนี้เป็นที่ตั้งหลักในตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ดูว่า โคตรสวยอะแล้วแบบมีรั้วล้อมกั้นให้หมดเลยแล้วแบบข้างในนี้คือแบบเป็นแบบ รถไฟอะทุกคนครับ แล้วคือสามารถปิดประตูได้ด้วย เป็นประตูเหล็กอีกต่างหากน่าจะปลอดภัยน่าดูนะครับแล้วก็ผมจะเปลี่ยน <laughs> ทำกำแพงกั้นไว้อีกสักชั้นหนึ่งรู้สึกว่า มันจะบอบบางเกินไปถ้าซอมบี้มันลุมตีแล้วแตกเลยนะ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยหลังนี้ โอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใน EP ต่อไปนะครับใครชอบลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับคลิปใหม่นะครับมาทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับผมทุกคนโอเคทุกคนครับไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ